เอาละครับก็ขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับแหมปีนี้ก็เป็นปีใหม่กันแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีในปี 2021 ทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปเนื้อเรื่อง Sherlock Holmes ซีซั่นที่ 4 EP ที่ 2 ก่อนจะไปดูคลิปกันก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับวัตสันหลังจากที่แมรี่ตายเขาก็เริ่มมาปรึกษาจิตแพทย์อีกแล้วและตั้งแต่แมรี่ตายวัตสันก็นอนไม่ค่อยหลับส่วนโรซี่ลูกของวัตสันเขาก็ส่งไปให้คนอื่นช่วยเลี้ยงและระหว่างที่อยู่ที่บ้านวัตสันก็ยังคงเห็นภาพหลอนของแมรี่อยู่ตลอดพอกำลังคุยกับจิตแพทย์อยู่มันก็มีคนขับรถมาหน้าบ้านวัตสันกับจิตแพทย์ก็รีบออกไปดูและดูเหมือนว่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นอีกแล้วเรื่องมันก็ต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าสมิธเขาเป็นนักสังคมสงเคราะห์แล้วก็เป็นนักธุรกิจด้วยตอนนี้สมิธก็เชิญคนมาที่ห้องประชุมของเขาคนพวกนี้ก็เป็นทั้งตำรวจชั้นสูงเป็นทั้งตุลาการลูกสาวของเขาเองก็เอามาเหมือนกันคนพวกนี้ก็มีอิทธิพลทำให้มีความก้าวหน้าแล้วก็มีความสำเร็จแล้วที่เขาจับทุกคนมาที่นี่ก็เพราะว่าเขาจะฉีดยาลบความทรงจำให้กับทุกคนเพราะว่าคนพวกนี้ส่วนใหญ่รู้มากเกินไปตัวยานี้มันก็จะลบความทรงจำบางส่วนเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานของเขาสมิธคิดว่าทางออกของเรื่องนี้ก็คือเขาเนี่ยต้องฆ่าใครสักคนเพื่อให้ธุรกิจเขาดำเนินต่อไปได้เฟดลูกสาวของสมิธหลังจากที่รับยาเธอก็มาพยายามนั่งนึกให้ออกว่าพ่อของเธอเนี่ยพูดอะไรที่ประชุมและพ่อของเธอกำลังจะฆ่าใครหลังจากที่เฟดโดนวางยาลบความทรงจำมันก็ผ่านไป3ปีเธอมาหาโฮมแล้วก็เอากระดาษที่เธอพยายามนึกเรื่องของพ่อเธอมาให้โฮมเพราะว่าเธออยากรู้ว่าพ่อของเธอเนี่ยอยากฆ่าใครกันแน่ตอนนี้โฮมก็ไม่มีวสันต์คอยอยู่ช่วยวันทั้งวันเขามัวแต่เล่นยาอาการก็เลยไม่ค่อยดีโฮมถามเฟดว่าคุณเนี่ยเคยขับรถอเมริกันมาบ้างหรือเปล่าหมายถึงรถที่มีพวงมาลัยอยู่ทางซ้ายอ่ะเฟดก็บอกไม่เคยนะตอนนี้โฮมรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างแต่แค่ตอนนี้สมองของเขาเนี่ยประมวลผลเร็วเกินไปตัวของเขาเองยังตามสมองตัวเองไม่ทันพอโฮมเริ่มตั้งสติได้เขาก็นึกได้ว่าเฟดเนี่ยต้องไม่มีรถอยู่แล้วเพราะว่าเธออยู่คนเดียวเธอไม่ได้ติดต่อใครแล้วก็ไม่มีใครมาหาดูจากกระดาษอันนี้แล้วครัวของคุณก็คงเล็กนิดเดียวคงต้องเช่าที่อยู่ราคาประหยัดน่าดูแล้วที่อยู่ของคุณก็คงไม่เหมาะกับคนที่ชอบทำอาหารแบบคุณโฮมก็เดินมาแถวหน้าต่างแล้วก็ออกมองไปด้านนอกแต่เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องเดินมาตรงนี้แต่ว่าก็ช่างเหอะเดี๋ยวก็นึกออกทีนี้ก็กลับมาเข้าเรื่องกันต่อโฮมก็เดาว่าเฟดคงลดขนาดครัวลงหลังจากที่ออกจากงานและตอนนั้นคุณก็คงเลิกกับแฟนด้วยเหมือนกันเฟดก็งงเพราะว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้โฮมจะรู้เรื่องของเธอทั้งหมดจากกระดาษแผ่นเดียวได้ยังไงโฮมเองก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันวิ่งเข้ามาในหัวของเขาเองโฮมก็ลองสังเกตที่เฟดอีกรอบนึงมันมีรอยเปียกแถวแขนเสื้อเฟดก็บอกว่าใช่ไงก็เพราะว่าเธอไม่มีเสื้อคลุมโฮมลองฟังเรื่องที่เฟดเล่ามาทั้งหมดเขาก็คิดว่าเรื่องของเธอเนี่ยยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แล้วก็ให้เธอเนี่ยไปหาตำรวจเองละกันพวกนั้นน่าจะช่วยได้เขาก็ลองโยนกระเป๋าของเธอแล้วก็ลองเช็คน้ำหนักดูเฟดก็ขอร้องโฮมอีกรอบนึงเพราะว่าเธอเองก็ไม่รู้จะพึ่งใครแล้วเหมือนกันแต่ว่าโฮมก็ไม่สนใจ เขากำลังจะปรุงยาเพื่อจะเล่นยาอีกรอบหนึ่งแล้วก็นึกขึ้นมาได้โฮมก็รีบลงไปเรียกเธอเพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในกระเป๋าของเฟดเพราะว่าโฮมเองก็เพิ่งตามความคิดตัวเองทันเหมือนกันเรื่องกระโปรงของเธอที่มีรอยพับอยู่เป็นรอยที่ถูกประตูรถหนีบแต่ว่ามันอยู่ทางซ้ายคุณเนี่ยไม่ได้เป็นคนขับแต่ว่าคุณเป็นผู้โดยสารเฟดก็บอกว่าใช่ก็เธอนั่งแท็กซี่มาโฮมก็บอกว่าใช่แต่ว่าตอนที่เขาออกไปมองที่หน้าต่างมันไม่มีแท็กซี่รออยู่ด้านนอกแล้วคุณก็เดินจนมาถึงที่นี่พอตอนจะกลับออกไปคุณก็ไม่ได้โทรเรียกแท็กซี่ให้มานั่งรอด้วยซ้ำแล้วฝนตกขนาดนี้คุณก็ยังไม่เอาเสื้อคลุมออกมามันอาจจะเกี่ยวกับรอยแผลเป็นที่อยู่ตรงแขนด้านซ้ายของคุณเพราะว่ารอยแผลเป็นพวกนั้นเกิดจากการที่คุณทำร้ายตัวเองแถมกระเป๋าของคุณก็หนักเกินไปแล้วเฟดก็บอกว่าโฮมคือความหวังสุดท้ายของเธอทุกอย่างที่คุณกำลังพูดมาหลังจากที่คุณออกจากบ้านหลังนี้คุณก็จะฆ่าตัวตายใช่ไหมแล้วในกระเป๋าก็คงมีปืนอยู่โฮมก็เลยชวนเฟดไปนั่งกินมันฝรั่งทอดกันดีกว่ามันก็น่าจะช่วยได้สักนิดนึงพอโฮมออกจากห้องลูกน้องของไมคอฟก็รีบโทรรายงานไมคอฟชิบหายแล้วครับท่านตอนนี้โฮมออกจากบ้านของเขาแล้วโฮมก็พาเฟดมากินมันฝรั่งทอดจากนั้นก็เริ่มอธิบายว่าทำไมเขาถึงรู้ข้อมูลของเฟดจากกระดาษแค่แผ่นเดียวคุณเห็นรอยพับตรงกลางกระดาษไหมกระดาษอันนี้น่าจะอยู่ในหนังสือที่หนามากเพราะว่าดูจากความคมของรอยพับมันน่าจะถูกทับมานานประมาณ 2-3 เดือนแล้วแน่นอนที่คุณเก็บไว้ในหนังสือก็คงเพราะอยากจะซ่อนจากใครสักคนคนที่อยู่บ้านเดียวกันซึ่งก็น่าจะเป็นแฟนของคุณเองแต่ว่าตอนนี้แฟนของคุณคงไม่อยู่แล้วดูจากรอยหมุดที่ปักอยู่ตรงหัวกระดาษช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาคุณเอากระดาษแผ่นนี้มาติดโชว์ตรงผนังสรุปก็คือคุณเลิกกับแฟนจากการที่ลองดมกลิ่นดูมันก็มีกลิ่นไอน้ำแล้วก็กลิ่นอาหารอยู่ในกระดาษกระดาษแผ่นนี้มันต้องติดอยู่ในห้องครัวเฟดก็ชมโฮมว่าเก่งดีนะเนี่ยตอนนี้โฮมก็ได้ยินเสียงโดรนดูเหมือนว่าไมครอฟจะส่งโดรนมาจับตาดูเขาเขาก็เลยชวนเฟดไปเดินเล่นดีกว่าไมครอฟก็เลยโทรหาวัตสันส่วนวัตสันเองอาการตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเขาก็ยังคงเห็นภาพหลอนของแมรี่อยู่ตลอดตอนนี้โฮมก็มาอธิบายเรื่องทำไมเขาถึงรู้ว่าห้องครัวของเฟดเล็กเพราะว่าสีของกระดาษที่เธอเขียนเนี่ยมันซีดลองสมมุติว่านี่คือที่ที่คุณเอาไว้ติดกระดาษแล้วปกติคนเรามันก็ต้องติดกระดาษไว้ในระดับสายตาอยู่แล้วดูจากรอยซีดของกระดาษแสดงว่าแดดส่องมาที่กระดาษแผ่นนี้แค่2ใน3ของตัวกระดาษกระดาษแผ่นนี้ก็ต้องหันหน้าไปทางหน้าต่างถูกไหมแล้วถ้าลองจำลองการส่องแสงแดดขึ้นมาเราก็จะรู้ว่าห้องของเฟดมีขนาดเล็กตอนนี้ทางไมครอฟก็สั่งให้ลูกน้องคอยจับตาดูโฮมไว้แต่ก็ไม่รู้ว่าโฮมจะเดินไปไหนกันแน่ตอนนี้ดูเหมือนว่าโฮมแค่จะเดินไปมั่วๆแล้วพอให้คนเช็คเส้นทางที่โฮมเดินไปดีๆมันจะเป็นคำว่า fuck off ก็แปลว่าอย่าเสือกนั่นแหละไมครอฟก็เลยโทรมาหาวัตสันอีกรอบหนึ่งครั้งนี้วัตสันยอมคุยด้วยเขาเนี่ยอยากให้วัตสันช่วยไปดูโฮมหน่อยเพราะว่าโฮมเพิ่งออกมาจากห้องครั้งแรกใน1สัปดาห์และตอนนี้ก็กำลังเมายาอยู่ด้วยและการที่เชอร์ล็อกโฮมเมายามันอาจจะส่งผลต่อความมั่นคงระดับประเทศก็ได้และถ้าโฮมติดต่อมาหาวัตสันก็อยากให้วัตสันเนี่ยช่วยดูเขาหน่อยหนึ่งตอนนี้โฮมก็มานั่งบอกสาเหตุว่าทำไมเขาถึงรับคดีของเฟดเพราะเฟดนั้นบอกว่าชีวิตของเธอเนี่ยเปลี่ยนไปเพราะคำแค่คำคำเดียวเฟดก็บอกว่าใช่มันเป็นชื่อคนคนที่พ่อของเธออยากจะฆ่าโฮมบอกว่าเพราะแบบนั้นแหละเขาถึงรับคดีของเธอเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่ชื่อคนมันจะมีแค่คำคำเดียวมันต้องมีอย่างน้อย2คำอย่างเชอร์ล็อกโฮมเฟดสมิธซันตาคลอสแต่ดูจากน้ำเสียงของเฟดเธอดูมั่นใจมากที่มันจะเป็นคำแค่คำเดียวที่ทำให้ชีวิตของเธอพังคดีนี้ก็เลยน่าสนใจ โฮมขอปืนของเธอเพื่อแลกกับการทำคดีพอได้ปืนของเธอมาเขาก็เอาไปโยนทิ้งลงน้ำตอนนี้ก็เริ่มหลอนยาอีกรอบหนึ่งพอได้สติหันมาอีกทีเฟดก็หายไปแล้วพอจะเดินกลับบ้านสมองของโฮมก็เริ่มจินตนาการว่าสมิธพ่อของเฟดมันจะฆ่าใครกันแน่แล้วเขาก็เริ่มคิดออกว่าสมิธมันจะฆ่าใครคนที่มันจะฆ่าก็คือใครก็ได้แล้วภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็คือคำคำเดียวเป็นคำว่า anyone ที่แปลว่าใครก็ได้สมิธมันไม่ได้มีเป้าหมายในการฆ่าคนตั้งแต่แรกมันแค่อยากฆ่าคนเฉยๆพอรู้สึกตัวอีกทีโฮมก็มายืนอยู่กลางถนนซะแล้วเขาก็เลยโดนส่งตัวกลับบ้านจากนั้นก็มาวิเคราะห์ต่อแล้วปกติไอ้พวกฆาตกรต่อเนื่องไอ้พวกที่โฮมมักจับได้ส่วนใหญ่มันจะเป็นคนจนคนที่ไม่มีทางจะสู้แต่ว่าถ้าฆาตกรเป็นคนรวยล่ะมีทั้งเงินมีทั้งอำนาจแล้วถ้ามันอยากฆ่าคนจะทำยังไงใครจะไปจับไอ้พวกนั้นได้หลังจากนั้น3สัปดาห์มันก็มีรถสีแดงคันหนึ่งที่ตำรวจกำลังไล่ล่าขับตรงไปที่บ้านที่วัตสันอยู่กับจิตแพทย์วัตสันก็เลยออกมาดูใครมันเป็นคนขับวะโอ้ขับมาซะซิ่งเลยแล้วก็มีแค่คนคนเดียวที่ทำแบบนี้ได้ก็คือป้าฮัสสันงงวัตสันงงเลยทำไมป้ามีรถคันนี้ได้วะแล้วป้ามาที่นี่ได้ไงแล้วที่ตำรวจไล่ตามจับป้าเพราะว่าป้าเนี่ยขับรถเร็วเกินกำหนดป้าก็เลยให้ตำรวจไปคุยกับไมครอฟเองละกันก่อนที่ป้าจะมาที่นี่ตอนนี้เชอร์ล็อกโฮมมันบ้าไปแล้วทั้งเสพยาทั้งสืบคดีของสมิธเอาปืนมายิงเล่นแถมในบล็อกของวัตสันโฮมก็เป็นคนเขียนเนื้อหาของสมิธลงบล็อกเขาก็หาว่าสมิธเนี่ยเป็นฆาตกรต่อเนื่องป้าก็มาขอให้วัตสันช่วยไปดูโฮมหน่อยเถอะตอนนี้เหมือนเขาจะบ้าอยู่แล้วเนี่ยป้าก็รู้ว่าวัตสันเสียใจที่แมรี่ตายไปแล้วแต่ว่าถ้าโฮมตายไปอีกคนนึงวัตสันก็จะไม่เหลือใครเลยนะวัตสันก็เลยเดินมาบอกป้าว่าเดี๋ยวเขาจะไปดูโฮมให้ละกันถ้าเขามีโอกาสได้ไปแถวนั้นป้าก็ดีใจที่วัตสันยอมไปดูอาการของโฮมแล้วงั้นก็ช่วยดูอาการของเขาหน่อยว่าตอนนี้อาการเขาเป็นไงมั่งโฮมโดนจับยัดมาหลังรถพอลงมาได้เขาก็บ่นโอ้ยหิวน้ำจังเว้ยแล้วนี่ใครเนี่ยวัตสันเมียใหม่นายเหรอวัตสันก็ถามป้าแล้วนั่นรถใครอ่ะป้าก็บอกว่ารถป้าไงอย่าลืมสิว่าป้าเคยเป็นเมียของพ่อค้ายาระดับประเทศนะแล้วตอนนี้สมิธก็โทรมาหาวัตสันอีกโทรมาก็เพราะเรื่องที่โฮมคิดว่าเขาเนี่ยเป็นฆาตกรต่อเนื่องเนี่ยแหละแล้วโฮมก็นัดเจอเราทั้ง3คนทั้งโฮมทั้งวัตสันแล้วก็สมิธตอนนี้สมิธก็ส่งรถไปรับที่บ้านหลังนั้นแล้วโฮมเป็นคนบอกที่อยู่ของบ้านหลังนี้มาเองวัตสันก็ยิ่งงงไปกันใหญ่โฮมมันไม่น่าจะรู้ที่อยู่ที่บ้านหลังนี้ไม่ใช่เหรอสักพักมันก็มีคนมากดกริ่งหน้าบ้านเป็นลูกน้องของสมิธวัตสันก็เลยถามสมิธว่านี่โฮมมันให้ที่อยู่ที่นี่กับคุณตั้งแต่เมื่อไหร่สมิธก็บอกว่าประมาณ2สัปดาห์ก่อนนู่นโฮมเป็นคนบอกเองว่าให้มารับที่นี่วัตสันก็เลยมาถามโฮมนี่รู้ได้ไงว่าเขาจะอยู่ที่นี่อุ้ยตกใจมันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าวัตสันเพิ่งตัดสินใจที่จะหาจิตแพทย์คนใหม่เมื่อวันจันทร์เองแล้ววันอังคารตอนบ่ายก็เพิ่งเลือกเธอแล้ววันพุธที่ผ่านมาก็เพิ่งจะจองคิวเพื่อที่จะมารักษาวันนี้แล้วที่สมิธมันเพิ่งบอกเมื่อกี้โฮมเนี่ยรู้มาก่อน1สัปดาห์ก่อนที่วัตสันจะตัดสินใจมาหาจิตแพทย์ซะอีกโฮมบอกว่าเขาก็แค่เดาการตอบสนองของคนได้ถูกแล้วก็เข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดแค่นั้นเองแต่ไอ้เรื่องที่เขาโดนจับยัดหลังรถเนี่ยอันนี้ไม่ได้คิดและที่พวกเราต้องทำก็คือต้องปราบไอ้ตัวนี้วัตสันบอกว่าก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยอย่างน้อยเราก็ต้องดูอาการของนายก่อนดูสภาพโฮมตอนนี้จะไปทำอะไรได้แล้วเรื่องที่โฮมพูดมาเนี่ยมันเพ้อเจ้อหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแต่ว่าวัตสันเนี่ยเขาไม่ยอมตรวจโฮมเองเขาจะให้มอลลี่มาตรวจนั่นไงวัตสันก็กะไว้แล้วว่าต้องพูดแบบนี้โฮมเขาก็เรียกมอลลี่มาที่บ้านหลังนี้เหมือนกันมอลลี่ก็บอกว่าโฮม บอกให้มาหาที่บ้านหลังนี้เมื่อประมาณ2สัปดาห์ก่อนโฮมก็บอกโอเคถ้าเราพร้อมแล้วเราก็ไปหาสมิธกันเลยเดี๋ยวมอลลี่จะตรวจเขาระหว่างทางวัตสันก็หันไปถามป้านี่ป้าขอยืมรถหน่อยได้ไหมไม่ได้จ้ะโอเคป้าภาพหลอดของแมรี่ก็บอกว่ามันก็ปกตินะเวลาที่มีเรื่องอะไรร้ายแรงหลังจากนั้นวัตสันก็ชอบมาหาจิตแพทย์ต่างกันแค่รอบนี้วัตสันจะมาหาจิตแพทย์ตอนวันหยุดไม่ได้เพราะต้องเอาเวลาวันหยุดมาให้กับโรซี่มันก็เลยทำให้มาหาจิตแพทย์ได้แค่วันทำงานสำหรับคนในที่ทำงานวัตสันก็คงไม่อยากเอาเรื่องที่ไม่สบายใจไปบอกคนในที่ทำงานแล้วก็คงไม่อยากให้คนในที่ทำงานรู้ด้วยฉะนั้นเวลาที่สะดวกที่สุดที่จะมาหาจิตแพทย์ก็คือตอนพักกลางวันแล้วจิตแพทย์เนี่ยก็ต้องอยู่ใกล้ที่ทำงานด้วยพอลองค้นข้อมูลของจิตแพทย์ที่อยู่ใกล้ที่ทำงานดูก็เจอเป็นผู้ชาย3คนแล้วก็ผู้หญิง1คนแล้วแน่นอนเลยวัตสันก็ต้องเลือกผู้หญิงอยู่แล้วและถ้าโฮมจะเดาว่าวันนี้วัตสันต้องมาหาจิตแพทย์มันก็ไม่แปลกตอนนี้ทั้ง3คนก็มาถึงที่ทำงานของสมิธแล้วมอลลี่เธอบอกว่าถ้าโฮมยังเสพยาอยู่แบบนี้แล้วก็ยังอยู่ในระดับนี้โฮมคงอยู่ไม่ถึงสัปดาห์แน่โฮมก็บอกว่าโหมีเวลาตั้งเป็นอาทิตย์แน่อย่างนี้ก็สบายแล้วเขาก็หันไปบอกกับวัตสันตอนนี้ไอ้คนที่เรากำลังจะเจอมันก็คือฆาตกรที่ชั่วที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษแล้วมันก็กำลังเดินมาแล้วด้วยเพราะฉะนั้นวัตสันช่วยเขาจับมันด้วยพอสมิธเดินมาเขาก็มากอดทักทายกับโฮมจากนั้นก็ชวนโฮมไปดูเขาทำงานเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ฆาตกรต่อเนื่องสมิธก็ทำงานโฆษณาตามปกติวสันต์ก็เลยถามโฮมว่านี่พวกเราแค่มาช่วยทำให้สมิธมันดังขึ้นหรือเปล่าเลขาของสมิธก็มาชวนโฮมกับวสันต์ไปที่โรงพยาบาลที่สมิธให้การสนับสนุนอยู่โฮมก็ยินดีมากเพราะว่าเขาอยากไปที่นั่นอยู่แล้วสมิธก็เดินเข้ามาทักทายทั้งคู่นี่เป็นไงบ้างได้ข้อมูลอะไรบ้างหรือยังโฮมก็ตลกดีมุกนี้แล้วก็เอาโทรศัพท์ของคุณคืนไปด้วยเมื่อกี้โฮมเพิ่งส่งข้อความไปหาคนคนหนึ่งเดี๋ยวสักพักเธอก็คงตอบกลับมาสมิธก็เฮ้ยโทรศัพท์ของเขามันใส่รหัสไว้นะโฮมก็บอกโหอย่าพูดเรื่องรหัสเลยมันไม่มีประโยชน์สำหรับเขาหรอกสมิธก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราคงได้สนุกกันน่าดูพอมาถึงที่โรงพยาบาลเขาก็พาโฮมมาให้เจอกับเด็กๆเพราะว่าโฮมเนี่ยก็เป็นคนดังเหมือนกันมันก็เลยทำให้มีคนสนใจเยอะแยะแล้วก็อยากเจอโฮมสมิธก็เลยบอกให้โฮมเนี่ยช่วยเล่าเรื่องคดีเด็ดๆให้ฟังหน่อยโฮมก็ได้เลยงั้นเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมไขคดีกันคดีนี้มีชื่อว่าเบสชิงตันมือวางยาในคดีเนี่ยมันก็มีผู้ต้องสงสัยอยู่5คน1ใน5เนี่ยก็มีฆาตกรอยู่วสันต์ก็บอกโฮมเมื่อกี้มึงเพิ่งเฉลยชื่อคนร้ายไปไม่ใช่เหรอมันก็ใช่แต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับวิธีการฆ่าของเขาไอ้ฆาตกรคนนี้มันใช้วิธีอะไรฆ่าคนล่ะโฮมก็มึงเพิ่งบอกว่าเขาวางยาคนใช่เลยงั้นเราไปที่คดีอื่นกันดีกว่าเด็กๆก็เริ่มงงไอ้คู่นี้เขาพูดอะไรกันหรือเขามาเล่นตลกให้เราดูสมิธก็เลยถามโฮมว่าโฮมเนี่ยมีวิธีการจับฆาตกรต่อเนื่องยังไงก็จับเหมือนคนอื่นไงไม่ใช่อย่างนั้นคุณโฮมไอ้ฆาตกรส่วนใหญ่เนี่ยจะฆ่าคนที่พวกเขารู้จักแล้วคุณก็มักจะหาฆาตกรในกลุ่มคนใกล้ชิดของผู้ตายแต่ว่าแบบนั้นเนี่ยมันง่ายแล้วถ้าฆาตกรพวกนั้นเลือกฆ่าแบบไม่เจาะจงล่ะมันก็จะทำให้การไขคดีเนี่ยยากขึ้นแบบนั้นคุณโฮมจะทำยังไงโฮมบอกว่าฆาตกรส่วนใหญ่มันจะจำแนกกันง่ายไอ้คนพวกนี้มักจะแยกตัวออกจากสังคมและมีการศึกษาและความฉลาดต่ำกว่าปกติไม่ใช่ไม่ใช่แล้วคุณโฮมไอ้ฆาตกรที่คุณพูดถึงเนี่ยมันก็แค่คนที่คุณเคยจับมาแค่นั้นแล้วพวกนั้นมันก็เป็นพวกโง่ๆทีนี้อยากให้ลองนึกภาพว่าถ้าหากพระราชาอยากฆ่าใครสักคนแล้วก็มีรัฐบาลที่น่ารักคอยช่วยเหลือพระราชามีทั้งอำนาจมีทั้งเงินแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วใครมันจะไปแตะต้องคนพวกนั้นได้ถูกไหมวสันต์ก็เลยบอกว่า มันไม่มีใครที่พวกเราแตะต้องไม่ได้หรอกแหมทุกคนน่าเครียดกันจังเลยรับมุกหน่อยดิสมิธก็เลยบอกให้ทุกคนปรบมือให้เชอร์ล็อกโฮมหน่อยจากนั้นเขาก็พาโฮมไปที่ห้องประชุมสมิธก็บอกว่าห้องนี้มันสามารถลบความทรงจำคนได้แต่มันก็มีอีกห้องนึงที่เขาอยากให้โฮมไปดูเป็นห้องโปรดของเขาเลยโฮมบอกว่าสมิธเนี่ยน่าจะเหลือเวลาอีกแค่20 นาทีนะยังจำได้ไหมว่าเขาส่งข้อความจากโทรศัพท์ของสมิธไปหาคนคนหนึ่งแล้วข้อความนั้นมันก็ถูกอ่านแทบจะทันทีดูจากระดับความตกใจแล้วก็การตัดสินใจทางอารมณ์กับระยะทางที่จะเดินทางมาถึงที่นี่จริงๆแล้วในชีวิตของสมิธน่าจะจบในอีก17 นาทีแต่ว่าจะปัดเศษให้เพื่อความสนุกทีนี้ก็รีบพาไปที่ห้องโปรดของคุณเพื่อเป็นการบอกลาเลยดีกว่าสมิธก็ได้งั้นก็ตามเขามาเลยเขาก็พาโฮมไปที่ห้องดับจิตมันก็มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งมีคนชื่อว่า SS Holmes ไอคนนี้เป็นฆาตกรต่อเนื่องที่สมิธชอบมาก SS Holmes สร้างโรงแรมขึ้นมาเพื่อที่จะฆ่าคนโดยเฉพาะมีทั้งห้องแขวนคอห้องลมแก๊สแล้วก็ห้องเตาหลอมแต่ว่า SS Holmes เนี่ยก็โง่นะที่ทำแบบนี้ถ้าเราลองนึกกันดูถ้าคุณจะซ่อนก้อนกรวดสักก้อนหนึ่งคุณจะยอมลงทุนสร้างหาดทรายมาหรือเปล่ามันก็ไม่จำเป็นถูกไหมและที่เราต้องทำก็แค่หาหาดทรายมาก็พอแล้วก็เอาก้อนกรวดไปซ่อนตรงนั้นมันก็เหมือนกับคดีฆาตกรรมแล้วถ้าเราจะหาที่ซ่อนศพมันจะมีที่ไหนบ้างที่เหมาะมันก็ต้องเป็นห้องดับจิตของโรงพยาบาลอยู่แล้วที่นี่มีศพเยอะแยะแล้วใครมันจะมาสนใจถ้าศพมันจะเพิ่มมาอีกแค่ 1-2 ศพวสันต์คิดว่าสมิธกำลังสารภาพใช่ไหมไอ้วิธีการพูดแบบนี้สมิธก็ถามว่าวัตสันนี่คุณเป็นหมอจริงๆใช่ไหมก็ใช่ไงทำไมอะคำตอบของเรื่องนี้มีอยู่2อย่างคือเขาเนี่ยเป็นฆาตกรจริงๆหรือว่าเชอร์ล็อกโฮมมันเมายากันแน่แล้วที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็แค่หลอกปั่นหัววัตสันเฉยๆก็เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยคิดว่าเขาเป็นฆาตกรต่อเนื่องก็ปั่นหัวเล่นก็แค่นั้นแล้วก่อนจะมาที่นี่โฮมก็เพ้อไปเองว่าเขาก็คือฆาตกรต่อเนื่องเชอร์ล็อกโฮมผมว่าคุณเนี่ยควรไปบอกเพื่อนคุณนะว่าตัวเองเนี่ยเมายาจนทำอะไรไม่ได้แล้วโฮมก็บอกว่าขอโทษจริงๆเขาเนี่ยลืมคำนวณเวลาเรื่องรถติดไปด้วยนี่ทุกคนได้ยินไหมมีคนกำลังเดินทางมาที่นี่มันมีเสียงอยู่ทั้งหมด3เสียงเป็นเสียงเท้า2เสียงแล้วก็อีกเสียงหนึ่งคือไม้เท้าของเธอลูกสาวของคุณที่มีชื่อว่าเฟดผมเรียกมาที่นี่เองแหละรู้ไหมว่าส่งข้อความบอกเธอไปว่าอะไรเฟดลูกรักพ่อเนี่ยทนไม่ไหวแล้วอภัยให้พ่อด้วยสมิธคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ยังไงโฮมก็ไม่รู้จักลูกสาวของเขาแน่นอนโฮมก็บอกว่ารู้สิพวกเราเนี่ยกินมันฝรั่งทอดด้วยกันแล้วที่เฟดมาหาเขาก็เพราะว่าเธอเนี่ยกลัวพ่อของตัวเองสมิธก็บอกว่าโฮมนี่เห็นภาพหลอนอยู่หรือเปล่าหรือว่าตอนนั้นเมายาอยู่พอเฟดเดินเข้ามาเธอก็สงสัยว่าพวกนี้เป็นใครอย่าว่าแต่เฟดสงสัยโฮมเองก็สงสัยเหมือนกันผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงนี้กับคนที่มาหาเราวันนั้นมันคนละคนกันนี่หว่าโฮมก็งงวันนั้นมีใครมาหาเขากันแน่หรือว่าเขาแค่หลอนแล้วคิดไปเองพอโฮมเริ่มเสียสติเขาก็จะหยิบมีดมาแทงสมิธวสันต์ก็เลยเข้ามาหยุดไว้แต่ดูจากอาการวสันต์จะเก็บกดมานานเขาก็เลยห้ามแรงไปหน่อยทั้งต่อยทั้งกระทืบจนมีคนรีบเข้ามาห้ามสมิธก็บอกว่าให้วสันต์เนี่ยพอได้แล้วมั้งโฮมบอกว่าให้ปล่อยวสันต์เถอะที่วสันต์มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเขาเนี่ยทำเมียของวสันต์ตายสารวัตรก็เรียกวสันต์มาถามดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นวสันต์ก็เล่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นให้ฟังแถมเขาเนี่ยต่อยโฮมด้วยแล้วก็ต่อยแรงมากด้วยตอนนี้ก็มีข่าวออกมาสมิธบอกว่าเขาก็ไม่ได้กะจะเอาผิดโฮมแถมยังให้โฮมมารักษาตัวในโรงพยาบาลของเขาอีกตอนนี้วสันต์ก็แวะมาบอกลาโฮมก็กล่าวว่าจะไม่เจอกันอีกแล้วโฮมเองก็ยังไม่รู้สึกตัวเลยด้วยซ้ำเขาก็แวะเอาไม้เท้ามาให้ ก่อนที่วัตสันจะเคยเจอโฮมตอนนั้นเนี่ยเขายังใช้ไม้เท้าอันนี้อยู่เลยแล้วก่อนที่วัตสันจะออกไปจากห้องไมครอฟก็โทรมาหาเขาก็เรียกวัตสันให้มาเจอกันหน่อยพอทุกคนออกไปจากห้องกันหมดสมิธก็เข้ามาที่ห้องของโฮมตอนนี้วัตสันก็มาเจอไมครอฟที่บ้านนี่วัตสันเห็นครัวของโฮมยังดูโฮมมันดัดแปลงห้องครัวให้เป็นที่ผลิตยาอีและตอนนี้ไมครอฟก็สงสัยมากว่าอะไรที่ทำให้โฮมเป็นแบบนี้ทำไมเขาต้องหมกมุ่นในการจับตัวสมิธซะขนาดนั้นและปกติโฮมมันก็ไม่เคยเอาตัวเองมาเสี่ยงขนาดนี้ด้วยไมครอฟก็ไม่เข้าใจว่าโฮมมันทำไปเพื่ออะไรแล้วการที่เขาเป็นพี่เนี่ยก็ไม่เคยช่วยอะไรได้เลยวัตสันก็สงสัยประโยคที่ไมครอฟพูดเพราะว่าไมครอฟเคยพูดประโยคแบบนี้มาก่อนวัตสันก็เลยถามว่าไอ้ครั้งก่อนที่ไมครอฟช่วยไม่ได้นี่หมายถึงใครไมครอฟก็บอกว่าเปล่าก็พูดผิดเฉยๆวัตสันก็เดาออกแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไมครอฟไม่ได้มีแค่โฮมเป็นน้องคนเดียวใช่ไหมไมครอฟยังมีน้องชายอีกคนหนึ่งเหรอที่นอกจากโฮมไมครอฟก็ยืนยันบอกไม่มีป้าก็เดินเข้ามาถามไมครอฟว่าไอ้คนพวกนี้มันอะไรกันพวกนี้มาทำอะไรที่บ้านของเธอไมครอฟบอกว่าตอนนี้เขากำลังสืบอยู่ว่ามันมีสาเหตุอะไรที่ทำให้ Sherlock Holmes กลายเป็นแบบนี้ป้าก็บอกว่าแค่นี้นะสิ่งที่พวกคุณตามหากันอยู่มีแค่นี้เนี่ยนะโอ้โหฮาเกินวัตสันก็อุตส่าห์คิดว่าไมครอฟเนี่ยเป็นคนฉลาดซะอีกโอ้โหป้านี่กำลังด่ากันหรือว่ากำลังจะบอกอะไรกันแน่คุณเนี่ยอยากรู้ใช่ไหมว่าอะไรที่กวนใจเชอร์ล็อกโฮมมันเป็นเรื่องง่ายๆใครก็ตอบได้เชอร์ล็อกโฮมเนี่ยเป็นคนอ่อนไหวจะตายพอเขาไขคดีไม่ได้เขาทำไงก็มายิงกำแพงเล่นพออาหารเช้ายังไม่ได้ทำไงมันก็กระโดดเตะตู้เย็นและคำถามไหนที่เชอร์ล็อกโฮมตอบไม่ได้เขาจะทำยังไงวัตสันลองบอกไมครอฟไปสิก็ชอบเอามีดปักใช่ไงอะไรก็ตามที่เชอร์ล็อกโฮมตอบไม่ได้มันก็จะโดนมีดปักอยู่บนเตาผิงวัตสันก็ลองไปดูเปิดออกมามันก็เป็นซีดีของแมรี่ที่เคยให้โฮมไว้วัตสันก็ลองดูคลิปของแมรี่เขาก็ทนดูไม่ได้ป้าก็เลยไล่ทุกคนออกไปก่อนส่วนไมครอฟเองก็ด้วยแล้วเรื่องที่แมรี่ขอให้โฮมทำก่อนตายก็คือคดีอันหนึ่งแล้วถ้าเธอตายไปแล้วก็อยากให้โฮมเนี่ยช่วยจอห์นวัตสันด้วยมันไม่มีใครช่วยเขาได้แล้วนอกจากโฮมตอนนี้ที่โรงพยาบาลโฮมก็เริ่มรู้สึกตัวเขาก็ถามสมิธว่านี่เข้ามาที่นี่ได้ไงโถคุณโฮมทำไมถามอย่างนั้นก็ประตูลับไงผมเนี่ยเป็นคนสร้างตึกนี้เองแล้วก็คอยไล่พวกสถาปนิกออกตลอดเพื่อไม่ให้พวกนั้นหาความเชื่อมโยงของตึกออกมันก็เลยไม่มีใครรู้ว่าที่โรงพยาบาลที่นี่มีทางลับไหนบ้างแต่สิ่งที่คาใจเขามากก็คือโฮมเนี่ยมาที่นี่ทำไมเหมือนว่าโฮมตั้งใจมาให้เขาฆ่าอย่างนั้นแหละโฮมก็บอกว่าใช่ก็อย่างที่คุณพูดที่มาที่นี่ก็อยากให้สมิธฆ่าเขานั่นแหละแต่ว่าอันที่จริงเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากตายเลยสมิธก็ยิ่งงงถ้าไม่อยากตายแล้วจะไม่ให้เขาฆ่าทำไมทั้งๆที่รู้ตัวอยู่แล้วว่ามาที่นี่ก็อาจจะตายได้วัตสันหลังจากที่ดูวิดีโอของแมรี่จบเขาก็รีบไปหาโฮมทันทีแล้วก็ขอยืมรถของป้าไปด้วยแล้วก็รีบโทรบอกไมครอฟให้ส่งคนไปที่ห้องของโฮมเลยเพราะว่าแมรี่ทิ้งข้อความเอาไว้เธอบอกว่าวัตสันไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากใครแน่นอนมันก็เลยทำให้โฮมไม่มีทางช่วยเหลือวัตสันได้แล้วสิ่งที่จะช่วยวัตสันได้ก็คือต้องให้วัตสันเนี่ยเป็นคนช่วยเองต้องหาวิธีทำให้เขามาช่วยโฮมให้ได้โฮมต้องไปหาเรื่องทะเลาะกับคนชั่วแล้วทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตรายแล้วถ้าวัตสันคิดว่าโฮมต้องการให้เขาช่วยรับรองเลยว่าวัตสันจะไปช่วยคุณแน่นอนตอนนี้สมิธก็มาสารภาพกับโฮมไอ้เรื่องที่เขาชอบฆ่าคนมันก็แค่เพื่อความสนุกแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาที่คุณโฮมจะตายแล้วเขาก็เริ่มทำให้โฮมหายใจไม่ออกวัตสันก็มาถึงที่โรงพยาบาลโฮมเองตอนนี้ก็ใกล้จะตายแต่ว่าวัตสันก็มาช่วยพอดีสมิธก็เลยแก้ตัวบอกว่าเนี่ยเขามาช่วยโฮมเพราะว่าตอนนี้โฮมอาการกำลังแย่ก็เลยจะมาช่วยเขาก็แค่นั้นโฮมบอกว่าไอ้นี่มันรัดคอเขา แล้วก็วางยาพิษในถุงน้ำเกลือด้วยแต่ว่าให้พยาบาลสลับถุงน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วโชคดีที่พยาบาลเป็นแฟนคลับของเขาทีนี้ก็จับสมิธมันไปได้เลยพวกเราเนี่ยได้คำสารภาพทั้งหมดแล้วด้วยสมิธก็ทำเป็นเนียนต่อคำสารภาพอะไรไม่เห็นมีอะไรเลยอ๋อลืมบอกไปอย่างหนึ่งคุณโฮมก่อนที่คุณจะเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลพวกเราตรวจเจอสิ่งที่คล้ายกับเครื่องอัดเสียงอยู่3ชิ้นอยู่ในเสื้อคลุมแล้วก็เอาเครื่องพวกนั้นทั้งหมดออกไปทิ้งแล้วเพราะฉะนั้นคำสารภาพอะไรที่ว่ามามันก็ไม่มีอยู่แล้วโฮมก็แหมไอ้คนส่วนใหญ่เนี่ยพอทำอะไรครบ3ครั้งมันก็มักจะพอใจกันซะหมดวสันต์ก็นึกออกเลยไอ้เครื่องดักฟังเนี่ยมันมี4ตัวและตัวที่4ก็อยู่ในไม้เท้าของเขาที่เขาเพิ่งเอามาให้โฮมเองวสันต์ก็ถามว่านี่รู้ล่วงหน้ามาเท่าไหร่2สัปดาห์เหรอโฮมบอกว่าไม่ใช่3สัปดาห์นี่มันเดาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอว่าเขาจะเอาไม้เท้ามาให้โฮมก็บอกว่าเปล่าฉันแค่บ้าเฉยๆสุดท้ายสมิธก็โดนจับและเขาก็สารภาพความผิดทั้งหมดตอนนี้โฮมก็มานั่งคุยกับวสันต์ที่บ้านเขาเองก็ยังคาใจเรื่องลูกสาวของสมิธอยู่เลยเพราะว่าตอนนั้นที่โฮมเจอเธอมันดูจริงมากมันก็ไม่น่าจะใช่ภาพหลอนวสันต์ก็บอกว่าแต่เธอก็ไม่เคยมาที่นี่ไงก็นั่นแหละฉันเนี่ยเคยตั้งทฤษฎีขึ้นมาอันหนึ่งถ้าพวกเราสามารถตัดข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกทั้งหมดไปได้มันก็จะทำให้เราเดาอนาคตได้งั้นก็แปลว่าโฮมสร้างตัวตนผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาเพื่อมาบอกสิ่งที่นายไม่รู้อย่างนั้นดิโฮมก็คิดว่าน่าจะใช่มันก็คงเป็นงั้นแหละไม่งั้นเขาก็คงไม่รู้ข้อมูลของสมิธเยอะขนาดนี้วสันต์ก็เลยขอตัวกลับก่อนเดี๋ยวมอลลี่จะมาหาโฮมพวกเราเนี่ยจะผลัดกันมาดูนายเพราะว่าจะไม่ให้โฮมเล่นยาอีกแล้วภาพหลอนของแมรี่ก็บอกให้วสันต์พูดสิ่งที่อยู่ในหัวก่อนที่เขาจะกลับจะปล่อยให้มันค้างคาแบบนี้ได้ยังไงวสันต์ก็เลยบอกว่าไอ้เรื่องที่แมรี่ตายมันก็ไม่ใช่ความผิดของโฮมหรอกแล้วมันก็ไม่ใช่ความผิดของใครด้วยมันไม่มีใครบังคับให้แมรี่ทำแบบนั้นเธอเลือกที่จะทำเองเพราะฉะนั้นโฮมก็เลิกโทษตัวเองได้แล้วคุยๆอยู่มันก็มีเสียงข้อความของโฮมเข้าเป็นเสียงข้อความของไอรีนแอดเลอร์คนที่โฮมเคยชอบและเธอก็ชอบโฮมด้วยปกติไอรีนจะทักมาหาโฮมวันที่สำคัญเท่านั้นวสันต์ก็เลยเดาว่าวันนี้น่าจะเป็นวันเกิดโฮมใช่ไหมวสันต์เองก็เพิ่งรู้เหมือนกันเขาก็เลยจะชวนโฮมไปกินเค้กฉลองวันเกิดสักหน่อยจากนั้นทุกคนก็เริ่มใช้ชีวิตตามปกติโฮมก็เริ่มไขคดีต่อแต่เขาก็เจอกับกระดาษที่เฟดเคยเอามาให้เขานี่หว่าทีแรกก็นึกว่าตัวเองเห็นภาพหลอนแต่ว่าเขาก็ได้รับกระดาษใบนี้จริงๆส่วนไมครอฟเองก็เหมือนว่าคุณหญิงสมอลวูดก็แอบชอบเขาเหมือนกันคุณหญิงก็ส่งเบอร์ส่วนตัวมาให้ไมครอฟด้วยส่วนวสันต์ก็มาหาจิตแพทย์ตามปกติเขาก็มาเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นให้ฟังแต่จิตแพทย์ก็ถามเรื่องแล้วพี่น้องของเชอร์ล็อกโฮมเนี่ยเป็นไงบ้างวสันต์ก็ถามว่าหมายถึงไมครอฟเหรอเธอก็บอกว่าไม่ใช่อีกคนนึงไงคนที่เป็นความลับอะวสันต์ก็เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะทำไมคุณถึงรู้เรื่องนั้นได้เรื่องที่ไมครอฟมีน้องอีกคนนึงเขาเนี่ยไม่เคยพูดให้ใครฟังเลยโฮมอาจจะบอกเธอก็ได้วสันต์บอกว่าไม่ใช่ละคุณเนี่ยเคยเจอโฮมแค่ครั้งเดียวในห้องนี้แล้วตอนนั้นเชอร์ล็อกโฮมก็เมายาอยู่จิตแพทย์บอกว่าไม่ใช่ครั้งเดียวหรอกคุณวสันต์ฉันเคยเจอเชอร์ล็อกโฮมมาก่อนพวกเราเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งคืนนั่งกินมันฝรั่งกันเธอเคยปลอมตัวเป็นเฟดลูกสาวของสมิธแล้วก็ไปหาโฮมแล้วเป็นคนที่บอกใบ้เรื่องของสมิธทั้งหมดและแผ่นกระดาษที่โฮมได้มันก็เป็นของเฟดจริงๆแล้วที่เธอทำแบบนี้ได้ก็เพราะว่ามันมีเพื่อนที่พวกเรารู้จักกันดีคอยให้ความร่วมมือกับเธอโฮมก็เอากระดาษไปส่องกับไฟ ในกระดาษมันก็มีเขียนคำว่า miss me แปลว่าคิดถึงฉันไหมมันเป็นคำพูดของจิมเมเรียตี้วสันต์ก็เริ่มนึกออกแล้วจิตแพทย์คนนี้เป็นผู้หญิงคนเดียวกันที่เขาเคยเจอบนรถเมล์นี่หว่าวสันต์ก็เลยถามว่านี่คุณเป็นใครกันแน่เธอก็บอกว่าเธอชื่อยูรูทไงชื่อนี้ประหลาดไหมล่ะมันเป็นภาษากรีกแปลว่าลมตะวันออกแล้วพ่อแม่ของพวกเราก็ชอบตั้งชื่อประหลาดประหลาดแบบนี้แหละอย่างชื่อไมคอฟเชอร์ล็อกหรือยูรูทคุณเนี่ยคงไม่เคยคิดเลยใช่ไหมว่าพวกนั้นอาจจะมีน้องสาวก็ได้ไม่ใช่น้องชายวัสันเนี่ยทำหน้างงแบบนี้ตายซะเลยดีไหมแล้วเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วก็สำหรับใครที่ดูจนมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยสำหรับคลิปที่ลงช้าก็ขอโทษกันด้วยพอดีมันปีใหม่ก็เลยหยุดพักผ่อนนานไปหน่อยแล้วถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงอยากให้ทำซีรีส์เรื่องไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ข้างล่างได้นะครับถ้าใครอยากสนับสนุนกันก็อย่าลืม donate เข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ